สวัสดีครับพบกับสุรคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนแมนยูเตรียมยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเอ็นเมซา ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งคว้าเฟลิกซ์เอ็นเมซา ดาวเตะของทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแหล่งข่าวบอกพร้อมทุ่มถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ แมนยูนะครับแสดงความสนใจในตัวเฟลิกซ์เอ็นเมซากองกลางจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตามการรายงานข่าว คาดว่าทีมปีศาจแดงจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทีมชุดแรกในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากรูเบน อมริมเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมต่อจากเอริกเทนฮากและเผชิญกับช่วงเริ่มต้นที่ท้าทาย ตำแหน่งกองกลางนะครับเป็นจุดที่แมนยูให้ความสำคัญในการปรับปรุงทีมโดยคริสเตียน เอริกเซนคาดว่าจะหมดสัญญาและย้ายออกไปขณะที่อนาคตของคาซีเมโรเมสันเมาท์คาบี้เมนูยังไม่แน่นอนโดยที่เมนูมีข่าวลือว่าเขาจะย้ายทีมด้วยค่าตัวมหาศาล แมนยูนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นใหม่มากมายในตำแหน่งกองกลางรวมถึงโจบเบลลิงแฮมน้องชายของจูดเบลลิงแฮมซึ่งกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีกับซันเดอร์แลนด์ในการลุ้นเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามนะครับรายงานระบุเพิ่มเติมว่าแมนยูจำเป็นจะต้องขายผู้เล่นออกไปเสียก่อน ที่จะซื้อเข้ามาโดยก็มีชื่อของวิกตอร์ ลินเดเลิฟ คาซิเมโร อิลิกเซน เมนู อันโตนีและมาคัส แรชฟอร์ดซึ่งเป็นผู้เล่นที่อาจถูกปล่อยตัวในช่วงจบฤดูกาลนี้ รายงานล่าสุดจากเบลนะครับสื่อชื่อดังของเยอรมันระบุว่าแมนยูนั้นต้องการคว้าตัวเอ็นเมซากองกลางของดอร์ทมุนด์ซึ่งติดทีมชาติเยอรมนีชุดใหญ่ไปสามเกมโดยพวกเขาพร้อมจะยื่นข้อเสนอ สี่สิบแปด ล้านยูโรหรือ สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับนักเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ซึ่งทำงานได้น่าประทับใจนับตั้งแต่ย้ายมาจากโวบวกมายังซิกแนลอินูโนพาร์คกับดอร์ทมุนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ต้องพักรักษาตัวอาการบาดเจ็บเป็นระยะเวลานานหลังจากเริ่มต้นอาชีพดอร์ทมุนด์เองไม่ต้องการขายเอ็นเมซาซึ่งมีสัญญาผูกมัดกับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด อย่างไรก็ตามพวกเขาอาจต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักในการปล่อยตัวผู้เล่นออกไปในช่วงซัมเมอร์หากพวกเขาไม่สามารถคว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้ โดยทีมของนิโก้โควัคดอร์ทมุนด์รั้งอันดับที่ สิบเอ็ด ในบุนเดสลีกาเยอรมันและตามหลังพื้นที่ท็อปโฟร์ถึง สิบ คะแนนโดยเหลือการแข่งขันอีกเพียง แปด นัด หลังจากแพ้กับเอาบวกและอาบาเลซิกติดต่อกันอย่างไรก็ตามดอร์ทมุนด์ก็ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้หลังจากแพ้กับเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปีที่แล้วที่เวมบลีย์โดยพวกเขาจะเข้าไปพบกับบาร์เซโลนาในรอบก่อนรองชนะเลิศในเดือนเมษายน เอเมซาหวังว่าจะได้กลับมาลงสนามกับดอร์ทมุนด์ในเร็วนี้หลังจากการพักรักษาอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่า นักเตะคนนี้นะครับเป็นนักเตะที่จบสกอร์ได้คมกริบเหลือเกินแต่ปัญหาแมนยูก็มีนะครับนั่นก็คือการที่ไม่ได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นทำให้นักเตะอาจไม่เลือกย้ายมาซบนะครับมีทางเดียวก็คือต้องคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและจะได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับ ด่วนลามุนฮอยลุนตกเป็นเป้าหมายทีมดังในบุนเดสลีกาเยอรมันแม้ฟอร์มฝืดกับแมนยู ลามุนฮอยลุนนะครับกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรในบุนเดสลีกาเยอรมันแม้ว่าเขาจะประสบปัญหาในการทำประตูในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ตามนะครับฮอยลุนเพิ่งจะคลายความกดดันลงมาบ้างหลังจากยิงประตูได้ในเกมล่าสุดที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นการยุติช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด เกมที่เขาไม่สามารถทำประตูให้กับแมนยูได้อย่างไรก็ตามยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสามารถของเขาในการเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมโดยฤดูกาลนี้เขาทำไปได้เพียงแค่ สาม ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบสี่ เกมในพรีเมียร์ลีก ตามการรายงานของ ที บี อาร์ Football ฮอยลุนต้องการที่จะอยู่กับแมนยูและพัฒนาศักยภาพของตนเองแต่ก็เปิดโอกาสสำหรับการเริ่มต้นใหม่กับสโมสรอื่นเช่นกันมีการอ้างว่าตัวแทนของเขากำลังดำเนินการเพื่อหาจุดหมายปลายทางในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับกองหน้าชาวเดนมาร์กรายนี้ซึ่งเพิ่งย้ายมาร่วมทีมจากอัตแลนตาด้วยค่าตัวมหาศาลเมื่อสองปีที่แล้ว ชื่อเสียงของเขายังคงดีอยู่นะครับในอิตาลีและหลายสโมสรในกัลโช่อิตาลีรวมถึงนาโปลีและยูเวนตุสก็กำลังจับตาสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้มีรายงานมาว่าสามสโมสรในบุนเดสลีกาเยอรมันให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับฮอยลุนด้วย สโมสรนั้นก็คือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นภายใต้การคุมทีมของชาบีอลอนโซ ต้องการเซ็นสัญญากับกองหน้าแมนยูรายนี้ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานมาว่าแมนยูสนใจวิกเตอร์โบนิเซฟกองหน้าของเลเวอร์คูเซ่นเช่นกัน อาบาซิก็กำลังจับตาสถานการณ์ของฮอยลุนเนื่องจากพวกเขาเตรียมที่จะเสียเบนจามินเชสโกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยกองหน้าชาวสโลวาเนียรายนี้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกนอกจากนี้มีมีรายงานมาว่าไมล์ซึ่งกำลังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็สนใจในตัวฮอยลุนเช่นเดียวกัน แม้ว่าหลายสโมสรในอิตาลีพร้อมที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งแต่ฮอยลุนก็เปิดโอกาสที่จะย้ายไปยังเยอรมนีเช่นกันแมนยูอาจยินดีที่จะขายฮอยลุนและหาผู้ทำประตูที่ไว้ใจได้มากกว่ามาแทนที่ โดยแมนยูก็มีข่าวกับศูนย์หน้าหลายคนเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่ฮอยลุนจะย้ายนะครับหลังจบฤดูกาลนี้มีโอกาสเลยนะครับเพราะแมนยูนั้นนะครับอยากได้กองหน้า ชนิดที่ว่าโป้งเดียวปิดบัญชีนะครับ สองตำนานแมนยูระหว่างบรูโน่ เฟอร์นันด์สลั่นคำเป้าทุบสถิติ โดนใจแฟนผีบรูโน่ เฟอร์นันด์สนะครับกัปตันทีมแมนยูคำรามลั่นตั้งเป้ายิงประตูกับสโมสรแซงหน้าสองตำนานดาวยิงของทีมปีศาจแดงแฟร์นันด์นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสของแมนยูสร้างผลงานสอยตะข่ายกับแมนยูไปแล้วเก้าสิบหกลูกจากสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเกมโดยในเจ็ดนัดหลังของซีซั่นนี้คำเป้าได้เจ็ดประตูจากการโชว์ฟอร์มคำเป้าได้อย่างต่อเนื่องส่งผลให้ดาวเตะในวัยสามสิบปีเผยว่าเล็งยิงประตูกับปีศาจแดงแซงหน้าแอนดี้โค หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลูกและโอเลกุนนาร์โซชาหนึ่งร้อยยี่สิบหก ลูกเพื่อพาตัวเองไปติดชาร์ตดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลอันดับที่ ยี่สิบ ของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ถัดจากเซดดี้เทนสปรูหนึ่งร้อยหนึ่ง ลูกมันเป็นเส้นทางที่ยาวไกลทั้งแอนนิโคและโอเล่ผมหวังเอาชนะพวกเขาและมันจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเราและสโมสรหากผมยิงประตูได้มาก แฟร์นันส์ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ผมว่าผมจะไปถึงจุดนั้นได้ผมหวังยิงประตูให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะช่วยสโมสรได้ และผมหวังช่วยเพื่อนร่วมทีมให้ยิงประตูมากเช่นกันแน่นอนว่าทุกคนต้องการยิงประตูเสมอและอยากมีส่วนร่วมทุกครั้งที่คุณทำประตูได้คุณก็ช่วยให้ทีมชนะและมันพิเศษมาก ไม่มีอ้อมค้อมฮอยลุนเผยสาเหตุดีใจท่าโรนัลโดหลังซัดดับโปรตุเกสหลังมุนฮอยลุนนะครับดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กเผยสาเหตุท่าดีใจคริสเตียโนโรนัลโดหลังพาบ้านเกิดเอาชนะโปรตุเกส ควันหลงหลังจากยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแปดทีมนัดแรกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งโคนมทีมชาติเดนมาร์กเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติโปรตุเกสไป หนึ่งศูนย์ เกมดังกล่าวเดนมาร์กได้ประตูชัยจากรามุนฮอยลุนกองหน้าของแมนยูในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ซึ่งหลังจากยิงประตูได้ฮอยลุนก็จัดการทำท่าดีใจเลียนแบบคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสในทันทีหลังจบเกมฮอยลุนกล่าวว่าผมตกหลุมรักฟุตบอลเพราะคริสเตียโนโรนัลโดผมกลายเป็นแฟนบอลแมนยูก็เพราะโรนัลโดสำหรับฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแปดทีมนัดสองเดนมาร์กจะบุกไปเยือนโปรตุเกสในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ